ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เตรียมพร้อมซื้อของขวัญต้อนรับลูกสาวนาริตะซังพี่น้อง ว่าจะมีหยังแหน่ติดตามกับ PRADA ตอนนี้เลยจ้า พบกับ PRADA อีกแล้ว พี่น้องทุกคนในช่วงเมาส์มอยคนดังออนไลน์อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ PRADA ก็เลยมาเมาส์มอยคนดังออนไลน์นั่นคือแพรวพราวแสงทองและกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงน้องนาริตะน้องนาริตะซังเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเรียกแบบนั้นนะจ๊ะซังคือหน้าฮักเนาะนาริตะซังสินะผู้ใดกาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยเตรียมเนาะเตรียมของขวัญสำหรับลูกที่น่ารักน่าชังนะจ๊ะนั่นคือก็จะมีพวกรถเข็นเนาะแล้วก็เปไฟฟ้า ภาษาอีสานบอกว่าอูไฟฟ้าพี่น้อง ที่เฮาบ่ต้องไปแบบว่านอนไกวเองอะนะ มันสามารถกดรีโมทได้เนาะเดี๋ยว PRADA จะพาทุกคนไปเบิ่งว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกอบเองพี่น้องประกอบเองไม่ว่าจะเป็นรถเข็นประกอบเองแล้วก็เปก็ประกอบเองเนาะแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในห้องเนาะที่จะเตรียมพร้อมดูแลน้องนาริตะนะจ๊ะอยากจะบอกว่าเพิ่นประกอบไปประกอบมาบอกว่าโอ้ประกอบอะ เป็นในบ่เป็นแน่กะสามารถประกอบได้ ก็เลยบอกกับตัวเองว่าสามารถเป็นพ่อคนนี้แล้วเพราะประกอบของได้ <laughs> ปรบมือปรบมือเก่งอีหลีพี่น้อง ที่สำคัญเนาะ ยายนวลกับไปให้กำลังใจเนาะไปให้กำลังใจแล้วก็บอกยายนวลสวัสดีเป็น ภาษาต่างประเทศฟินแลนด์สิเนาะ moi moi <laughs> ประมาณนั้นเนาะPRADA กับท่านในเก่งหรอกเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดหัวภาษาเนาะในการที่พูดสวัสดีนะตอนเช้าอ่ะว่าได้กะบอกกันได้เนาะในใต้คลิปนี่ใต้ลิงก์นี่ก็ดีใจพี่น้องดีใจเพราะว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงรวมถึงแพรวพราวกับเป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนาะที่ดูแลน้องนาริตะคลอด5 มื้อ 6 มื้อกลับไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเนาะ strong แฮง strong แฮงสำหรับครอบครัวนี้ครอบครัวที่ทำมาหาเงินเนาะบ่แม่นทำมาหาเงินแบบว่าปังๆปังๆ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเขาเรียกว่าสุดยอดแล้วที่คุณมีการวางแผนชีวิตไว้ดีมากเนาะได้ลูกมากกับเปิดเพจเปิดช่อง YouTube ให้น้องนาริตะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง และที่สำคัญคือตอนถึงประกอบเนาะประกอบพวกรถเข็นนั่นสินะมันจะเป็นแบบรถเข็น แล้วก็มีรถเข็นเอาไว้ในรถนำกับประกอบนะประกอบพี่ประกอบถูกอะหัวกันแบบนี้หัวเราะกับยายนวลนะจ๊ะเนาะย่าทวดนะจ๊ะกับหัวเราะกัน <laughs> จะเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นว่าซั่นประกอบก็คือประกอบได้ถือว่าเก่งเนาะแต่ประดาประกอบเองคือต้องอ่านข้อมูลด้วยกันเนาะเขาก็จะมีแบบโบรชัวร์ให้ว่าประกอบจังซั่นจังซี่นะเดี๋ยวประดาก็จะมี ภาพให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ <laughs> ว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ประกอบจะได้แน่รวมถึงวิดีโอสั้นๆเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะจ๊ะ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นจังใดแน่ <laughs> หัวไปนำกันเนาะเพราะว่าต่างคนต่างเรียนรู้เนาะเพราะว่าเพิ่งมีลูกคนแรกนำเนาะลูกสาวคนแรกอาจจะ เฮ็ดถูกแน่บ่ถูกแน่ก็หัว ก็คือหัวเราะเนาะหัวเราะชื่นชมยินดี เฮ็ดเป็นนะสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากๆนะพี่น้องเนาะดีใจที่คุณลูกมาอยู่ที่บ้านกับคุณแม่เพิ่นก็จะบ่ต้องเขาเรียกว่าก็ต้องปั๊มนมไว้ลูกคือเก่าไว้ในช่องฟรีซตู้เย็นจังซี่เนาะเพอบางทีแบบว่าถ่ายงานถ่ายรายการหรือว่าจะออกนอกพื้นที่จังซี่นะก็ต้องมีการปั๊มนมไว้ให้ลูกด้วยเนาะจ้าก็ถือว่ามาอยู่บ้านแล้วก็จะได้กินนมแม่ตลอดเนาะในช่วงนี้ก็ดีใจด้วยPRADAก็มาถ่ายทำรายการอยู่บ้านคือกันนะพี่น้องอยู่บ้านนี่แหละเนาะก็มีต้นมงต้นไม้ให้พี่น้องได้เบิ่งเขียวขจีตัวนี้ก็จะเป็นต้นหูช้างเขาเรียกว่าต้นห่วงช้างเนาะที่ประดับปลูกไว้ประดับแล้วก็มันดูดในเรื่องของออกซิเจนด้วยเนาะแล้วก็เป็นการฟอกอากาศด้วยดีดีคือกันเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แพรวๆแล้วครับผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะหาพวกต้นหมอกต้นไม้จังซี้มาปลูกไว้อยู่เรือนเนาะคือจั่งซี้PRADAก็ปลูกไว้คือกัน เนาะใส่ไหไว้เนาะใส่ไหไว้ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ทรายอะเบตก็จะมีต้นห่วงช้างเนาะแล้วก็ ต้นลิ้นมังกรจังซี้นะก็ประดับไว้นะก็จะเป็นสิ่งที่ดี คือตอนนี้ก็มาปลูกต้นมงต้นไม้เนาะให้เป็นต้นไม้มงคลไปจังซี้นะพี่น้องเนาะผู้ใดว่างก็สามารถทำได้ที่บ้านเนาะง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อต้นไม้เยอะเพราะว่าเราสามารถ หาอยู่เรือนเราได้เนาะหรือบางคนแบบมีก็อยู่เรือนข้างๆก็ไปขอเขาเจ้าได้คืออยู่แถวนี้ขอได้อยู่ท่านได้ซื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวPRADAก็จะให้ทุกคนได้เบิ่งภาพน่ารักน่ารักของนาริตะซังอีกครั้งหนึ่งอยู่กับคุณแม่คุณพ่อเนาะมีภาพใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวPRADAจะรีบนำมาให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าก็มาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นได้ซื้อของไว้ต้อนรับน้องนาริตะนะPRADAก็มาเว้าสู่ฟังนะจ๊ะถ้าผู้ใดอยากให้PRADAเว้าประเด็นใดหรือว่าเรื่องร้อนของใครหรืออยากให้เมาท์มอยคนดังออนไลน์คนไหนจังใดก็สามารถบอกได้ใต้คลิปนะพี่น้องเนาะบอกได้ใต้คลิปไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเพราะว่า channel นี่เป็น channel ของทุกคนเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามา Subscribe และก็กดกระดิ่งนำแต่ผู้ใดท่านได้เข้ามาหรือว่าเพิ่งเบิ่งผ่านๆท่านได้กดรับชมดอกก็ต้องรีบมากกดติดตามไว้ซาเพราะว่าเราก็จะมีข่าวเมาท์มอยคนดังออนไลน์เนาะPRADAก็มีเว้าเรื่องของเบียร์พร้อมพงษ์ด้วยเนาะแล้วก็เวียงนฤมลรวมถึงตรีชนรงค์หรือว่าศิลปินลูกทุ่งอื่นๆเนาะที่PRADAจะมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นความน่ารักของน้องนาริตะเนาะและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงแพรวพราวแสงทองด้วยก็เลยนำมาเว้าให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งได้ชมกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เออเนาะต้อนรับด้วยต้อนรับรอชมน้องนาริตะอยู่นะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงบ้างมาอยู่ ใกล้คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวกะฮ้องไห้เนาะ เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยก็จะไห้หิวนมจังซี่บางทีแบบว่าขี้จังซี่นะแพมเพิร์สเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ต้องดูแลนะจ๊ะก็ต้องดูแลนะจ๊ะและช่วงนี้คือ แพรวพราวก็ต้องพักผ่อนนำเนาะพักผ่อนเยอะๆนะเพราะว่าเพิ่นผ่าคลอดนำก็ต้องพักผ่อนอย่าเฮ็ดเวียกงานหนักก็แล้วกันเนาะเป็นอันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากPRADAนำและก็แฟนคลับ FC ของแพรวพราวเองเพราะว่าหลายๆคนใต้คอมเมนต์PRADAว่าโอ๊ยก็อยากให้เพิ่นพักผ่อนบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดงานหนักว่าซั่นช่วงนี้ว่าซั่นเนาะกะดูแลตัวเองนะจ๊ะเนาะทั้งผู้ใหญ่ฟินแลนด์และก็แพรวพราวรวมถึง ทุกคนที่ชมรายการชมคลิปนี้อยู่เนาะกับPRADA PAZABช่วงเมาท์มอยคนดังออนไลน์ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันนำเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากช่วงนี้อีสานเนาะก็มีพายุนะจ๊ะมี ฝนฟ้าคะนองเนาะฮอดวันที่30พุ่นละพี่น้องเกือบสิ้นเดือนเนาะปลายฝนต้นหนาวแล้วบางคนก็จะเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวและตอนนี้PRADAก็จะเกี่ยวข้าวคือกันแต่ว่าฝนฟ้ามันก็ตกกับท่านได้เกี่ยวนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้เวลาเบิดเวลาแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวPRADAเบิ่งพวกต้นหมอกต้นไม้นำก่อนว่าเป็นจังไดแน่คือจะบ่มียุงดอกเพราะว่าPRADAใส่ทรายอาเบดเรียบร้อยเบิ่งติล่ะนี่แหละเฮาก็เอาหาดมาใส่แบบนี้พี่น้องง่ายๆเนาะไม่ต้องไปยุ่งยากมันก็จะแบบปงไปเองแล้วก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราได้อยู่ที่บ้านเนาะPRADAก็อยู่บ้านนำแล้วก็ดูแลเฮือนดูแลสวนเนาะอยู่บ้านเนาะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วจ้าไปแล้วบาย